ไพ่กันหมดมีประมาณ10ช่องตอนนี้ไพ่ มาเร็วๆ มาให้ใครจับมือใครครับพิมพ์มา เร็วทุกคนขอคนละ1แชร์ครับเร็ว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 นิ่งเลยนิ่งเลย ขอคนละ1แชร์นะครับ เร็ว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  ขอคนละ1แชร์นะครับ คนไหนจะมาสะดวกนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะอย่าลืมมาอุดหนุนนะมาซื้อบัตรเข้าชมด้วย ลงทุนไปเยอะนะ ทุกคนมาได้เลยนะไม่ต้องรอเชิญนะครับมาได้หมด ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนด้วย เร็ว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  ทุกคนเร็วไปกดขอคนละแชร์ครับขอคนละแชร์ ทุกคนมาเร็วไทยปวดโต สู้ๆค่ะบอสขอบคุณนะครับ สู้ๆครับสู้ๆ ทุกคน667คนดูอะยังไง เมื่อวานคนดูยัง 3,000 อยู่เลย เมื่อเช้าคนดู เหลือ ไม่กี่ร้อยเอง ทุกคน691แล้วขอคนละแชร์ครับ I love TikTok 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 เอ้า ทำไมคนดูลดลงอ่ะ I love TikTok เร็ว เร็วขอคนละ1แชร์เขาคิดว่าอะไรวะ เขาคิดว่าบอสหลับแล้วยังไม่หลับสิ กลับมาอาบน้ำเดี๋ยวก็ไปต่อ ทุกคนก่อนจะหลับเนี่ย ขอออเดอร์เป็นของที่ระลึกได้ไหมได้มีกำลังใจทุกคน ได้ไหม ได้ไหมทุกคน ขอน้ำพริกหน่อยได้ไหม มาทุกคน หมูสวรรค์ก็ได้ทุกคน มาน้ำพริกตาแดงก็ได้มา โมจิก็ได้ทุกคนได้หมด มาได้หมดถ้าสดชื่น มา มา มาเร็วๆมาเร็วๆมา มา แก้ฟงแก้ฝ้ามีหมดเร็วทุกคน776คนไอ้คนไปไหนกันหมดอ่ะ ธรรมดาคนต้องแบบเยอะพันมากนะ ทุกคนไปอุดหนุนในนี่กันก่อนไปน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก คนละ3กระปุกส่งฟรี ใครอยากให้วีนาโมงใครอยากให้วีนาไปอยู่รอบลึกๆไปกดตะกร้าก่อน มีเวลา10 นาทีขอกำลังใจก่อนเร็ว ซ้อมรอบสุดท้ายเสร็จแล้วทุกคน ส่วนลดบัตรไม่มีแล้วหมดแล้วครับเพราะว่า MU เขามีส่วนแบ่งการตลาดไม่ได้ลดแล้วนะทุกคน ไม่มีแล้วมงสามมาแน่ ทุกคนเร็วๆทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนเร็วไปกดน้ำพริกให้กำลังใจก่อน ใครอยากให้กำลังใจผมไปกดน้ำพริกเร็วทุกคนไปกดน้ำพริกก่อน ไลฟ์ทางไหนบ้างโอ้โหถ้าไทยก็ AIS ครับ ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนเร็ว ไปกดน้ำพริกก่อนเร็ว โอ้โหไม่มีใครให้กดเลย เร็วเร็วบอสสู้ๆขอบคุณนะครับคนดูไปไหนเร็ว เร็ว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 ทุกคน I love TikTok I love TikTok I love TikTok เทนทำหมุนใหม่อะไรวะ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้อมเสร็จแล้วรอบสุดท้ายทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเทคนิคเสร็จหมดแล้วนะครับ วีนาก็ train ก็ตอบคำถามให้แล้วเมื่อสักครู่นี้ นะฮะแล้วก็บอกไปแล้วว่าถ้าได้ถึงรอบตอบคำถามจะให้พูดว่าอะไรก่อนให้พูดว่าอะไรหลัง train หมดแล้วนะทุกคน ขอเป็นของขวัญโดยการกดตะกร้าเร็วมีเวลาแค่5นาที จะลงไลน์แล้วทุกคน5นาทีสุดท้ายเร็วๆทุกคน เร็ว เร็วทุกคน5นาทีก่อนเร็ว เร็วทุกคน5นาทีก่อน ทุกคนรีบไปกดก่อนเร็ว อะไรก็ได้ในตะกร้าเร็วเลือกเอาเลือกช็อปเลยทุกคนถ้าให้ผมเลือกให้ก็น้ำพริกละกัน68 บาทจาก88เร็วๆมีอย.ไม่มีสารกันบูดถูกสุขลักษณะ สุขภาพดีทุกคน สุขภาพดีทุกคนเร็วๆรีบไปกดก่อนเร็ววันนี้ได้เจอบอสด้วยน่ารักมากๆขอบคุณครับทุกคนไปกดก่อนเร็ว กดหรือยังน้ำพริกกดหรือยัง เร็วๆเร็วๆฮิปโป ทุกคนเร็วๆไปช่วยกันกดหน่อยน้ำพริกก็ได้ไปเร็วๆอะไรก็ได้888คนดูรีบไปซื้อก่อนเร็ววันนี้คนดูน้อยอะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนรีบไปกดก่อนเร็ว5 4 3 2 1ไหนอะไหนอะ ถ้าไม่ชอบน้ำพริกกดอะไรก็ได้เร็ว ขอกำลังใจด้วยกดน้ำพริกเร็ว มา ทุกคนไปถล่มกดน้ำพริกกันเร็ว5 4 3 2 1ไป เร็วๆ880เร็วทุกคนเอาให้มันก้องโลกเลยเร็ว เร็วกดน้ำพริกมากเท่าไหร่ขอให้วีนา ไปไกลที่สุดเท่านั้นดูสิ โถกดได้25เองอะ เร็ว เร็ว เร็ว5 4 3 2 1เร็วพันคนได้ไหมพันคนได้ไหม เร็วเร็ว I love TikTok I love TikTok I love TikTok เร็วทุกคน I love TikTok 8 8 8 8 9 5 900 เร็ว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 คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งแชร์ เร็วเร็วคนละหนึ่งแชร์ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อน900แล้วเย้ค่อยๆขึ้นไป I love TikTok I love TikTok เอาลงมาอีก เอาลงมาอีก เอา TikTok เร็วๆ I love TikTok I love TikTok I love TikTok เร็วเร็ว ไปแล้วนะทุกคน ลงไลฟ์แล้วนะเหลืออีก2 นาทีนะใครกดทันขอให้ได้บุญได้กุศลไปทั่วหน้า เป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้ทีมงานและวีนาไปกด น้ำพริกกินได้ทุกศาสนา คนละ3 กระป๋องครับ ไป ไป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  ไป อึ๊บ ไปครับไป มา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  มาสั่งแล้วสั่งแล้ว เร็วใครยังไม่สั่งขอกำลังใจเร็ว คนละ3 กระปุกได้ไหม3 กระปุกได้ไหมส่งฟรี กดแล้วชำระเร็ว5 4 3 2เร็วเลยอีก1 นาทีลงแล้วนะ ลงแล้วนะ1 นาทีสุดท้ายนะ1 2 3มา1 2 3มามามา ขอไทยมง อ่ะ ให้กดน้ำพริกขอให้บุญกุศลส่งให้ไทยมงเร็ว กดน้ำพริกก่อนเดี๋ย เนี่ยที่ปักหมุดอยู่เนี่ยไม่กดอ่ะ เอาอยากให้ไทยมงก็กดน้ำพริกก็มงแล้วลองสิอธิษฐานดีๆ กดสิไม่มีกดเลยอ่ะ1 2 3หมดเวลาแล้วนะ โอ้โห ทำไมคนมันถอยหลังอ่ะ778 772ทั้งนี้ตอนนี้มันน่าจะแบบขึ้นมาหอนคนน่าจะเยอะ เร็วทุกคน ทุกคน ทุกคน มา10จะลงแล้วนะ9ใครไม่ชำระอดแล้ว7 6 5เร็วน้ำพริก4 3 2 1 0กดตะกร้า รีบนอนละนอนละนอนละ นอนแล้วนะทุกคนนะ1 2 3ไปเร็วๆทุกคน ออเดอร์สุดท้ายมา เร็วใครกดให้ โชคดี ใครชำระให้โชคดีไป1 2 3เร็ว อะไรนะขอบัตรหน่อยค่ะอยากได้บัตรถูกๆ 2,500 ครับ 2,500 บาทรีบไปซื้อหน้างานเร็วพรุ่งนี้ ไปซื้อตั้งแต่ตี 4 ตี 4เร็วเหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะเร็วทุกคน เหลือไม่เยอะ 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 ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ไปชำระกันด้วยนะ
Clear the way for my master.